สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ตอนนี้นะคะทางบริษัทที่ทำถนนนะคะ เขาเอาดินมากลบแล้วนะคะ ที่ป้าเพชรซี่อธิบายนะคะ ส่วนหน้าที่เราก็คงมาเกลี่ยให้มัน smooth ให้มันแบบเป็นอะไร นั่นขึ้นนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือถนนค่ะป้าเพชรซี่ก็ยังไม่ได้มารีวิวนะคะวันนี้ก็จะนั่นเลยเข้ามาลงค่ะ มาลงเมื่อวานค่ะ ตอนเย็นๆค่ะ แฟนทางบ้าน นี่ค่ะ ตอนนี้รถวิ่งนะคะ ควันก็โขโมงเลยนะคะ ตอนนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดดินมันไม่พอนะคะ เราจะให้เจ๊ดูนะคะ ทีมงานของเจ๊ดูเอามาลง แล้วเราก็จะเกลี่ยนะคะ เกลี่ยให้มัน step step เป็น ให้มันแบบนั่นค่ะ ให้มันเห็นไหมคะ ตรงนี้มันยังเป็นร่องเลยแต่เขามาถมตรงนี้เพราะว่าอย่างที่ป้าเพชรซี่บอกถ้าเขาไม่มาถมไม่ได้น้ำมันจะเข้าไปใต้นะคะ แล้วมันจะทำให้แผ่นอันนี้ยกตัวขึ้นแล้วก็จะแตก แล้วก็จะเสียหายนั่นเองค่ะ ก็นี่ค่ะ เนี่ยยาวไปถึงนู่นเลยค่ะเขาถมให้เรานะคะ แต่ทีนี้เราต้องให้มันเชื่อมกันโดยแบบ ให้มันเชื่อมกันโดยแบบเป็น slope ลงมาตรงถนนนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นร่องตรงนี้ คือเขาถมตรงนี้เท่ากับถนน แต่ตรงนี้มันจะเป็นร่อง น้องเป็ดก็จะลำบากค่ะ เป็ดกราบกราบค่ะ ตอนนี้ป้าเพชรซี่ดูออกแล้วตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะคะ เราดูออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นร่องตรงนี้ค่ะ แฟนทางบ้านเราต้องเอาดิน มากลบให้มันเสมอกันและให้มัน slope อะค่ะ slope ลงถนนกันนะคะ เนี่ยอีตรงนี้ค่ะ มันก็จะมากองเห็นไหมคะ ตรงนี้เขาจะถมไม่เยอะค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยเป็นร่องเต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยังเป็นร่องอยู่ตรงนี้เขาไม่ถมนั่นเพราะว่ามันที่มันยาวค่ะเขาถมได้แค่นี้ค่ะ อันนี้ยังเป็นชั้นเลยนะคะเนี่ยอันนี้น้ำมานี่จะกองตรงนี้นะคะเขาคงรู้ว่าเดี๋ยวเราคงมาทำค่ะ เพราะเราต้องเอาดินมาลง เดี๋ยวจะต้องถามพี่แดงว่าต้องใช้กี่คันนะคะ เจ๊ดูอ่ะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วค่ะ แค่บอกนางค่ะ เจ๊ดูก็จะจัดการให้ เลยนะคะ คือเอามาลงนะคะ <laughs> ส่วนเกลี่ยอะไรเราต้องทำกันเอง นี่ค่ะ ตรงนี้จะเต็มอยู่ค่ะ เนี่ยจะเต็มอยู่ค่ะ แต่อีตรงนี้ไม่ค่ะ โอ้โหมีตรงนี้ค่ะ เซซิลี่ look this soil okay but after this not okay คือดินมันไม่เต็มค่ะตรงนี้ คือเหมือนกับเขาเกลี่ยมาจากน่าจะเกลี่ยมาจากทางนี้ค่ะ เกลี่ยมาจากตรงนี้เห็นไหมคะ ดินมันยังแบบพูนค่ะ มันพูนแล้วเราต้องมาเกลี่ยกันเองค่ะ เนี่ยค่ะ แต่พอหลังจากตรงนี้ไปแล้วค่ะ ดินน่าจะหมดค่ะ เขาก็เลยเกลี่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 ยพอเป็นพิธีนะคะ แต่ก็โอเคค่ะ เราเข้าใจเพราะว่า มันก็ไม่มีแถวไหนที่แบบรั้วจะยาวแบบนี้นะคะ รั้วขอบยาวมันก็เลยปกติเขาจะ ถมกันนิดๆหน่อยๆแต่นี่แบบรั้วเรามันยาว อันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ต้องขอบคุณเขาที่มาทำให้เรานะคะ ทั้งชุดแรกและชุดสองเลยนะคะทำให้เรามีถนนอันนี้ให้พี่แดงเขาตัดแต่งกิ่งทรงค่ะเพื่อเขาจะได้โตขึ้นค่ะ นี่ค่ะ นั้นลมมาค่ะ ชั้นนั้นล้มไปแล้วอ่ะ นี่ค่ะ นี่เขาก็จะนั่นคิดไว ยูปาบาน่าต้นกล้วยยูวายเป็นแบบนี้ไปแล้วอ่ะอุ้ยมันร้อนจัดอะแฟนทางบ้านเห็นไหมคะดูในข่าวไหมที่ไหนเขาก็บ่นออกปากกันว่าโอ้โหร้อนเหลือเกิน ร้อนมากนะคะร้อนมากที่ตรงนี้ดินจะเยอะค่ะ อันนี้น่าจะเป็นช่วงแรกๆค่ะดินจะเยอะมากเห็นไหมคะ เนี่ยถ้าช่วงแรกๆเนี่ยดินจะกองเต็มเลยอันนี้หน้าที่เรานะคะเราต้องมาเกลี่ยมาทำให้มันแบบว่า slope ลง ดินไม่พอก็ต้องมาเอา ต้องเอามาเพิ่มแล้วก็ต้นกล้วยโอ้โหมันแห้งแล้งเหลือเกินค่ะแฟนทางบ้าน มันแห้งแล้ง หนักนะคะเนี่ยไม่เคยเห็นโอ้โหต้นกล้วยนี่เป็นพืชที่ทนทายาทมากเลยนะคะนี่ถ้าเป็นลักษณะนี้แสดงว่ามันโอ้โหมันร้อนเกินอัตรานะคะเนี่ย เขาถึงบอกว่าตอนนี้โกโก้หรือว่าช็อกโกแลตในอนาคตจะแพงขึ้นนะคะเพราะว่าอากาศมันร้อนค่ะมันทำให้ต้นโกโก้ป้าเพชซี่อ่านในไอ อะไรนะที่เขาโชว์อ่ะมันอ่านหลายเพจเนาะ มันเขาบอกว่าโกโก้ช็อกโกแลตอ่ะในอนาคตจะแพงค่ะเพราะมันปลูกไม่ค่อยขึ้นค่ะและอีกอย่าง งานหนักแต่ค่าแรงน้อยคนเลยไม่ก็ชอบไปทำอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้บริษัทหลายๆอย่างก็ที่ใช้ช็อกโกแลตก็จะเริ่ม adapt คือปรับเปลี่ยนนะคะอย่าง KitKat อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ต้องปรับตัวอ่านจากกรุงเทพธุรกิจค่ะ นี่ค่ะเขาก็มาถมตรงนี้ตรงนี้ก็ลงได้แล้วค่ะเขาต้องมาถมค่ะไม่งั้นรถมันจะลงกันไม่ได้ค่ะเขาต้องเอาดินมาถมให้มัน smooth เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะได้เชื่อมลงไปได้นั่นเองค่ะแต่ก่อนไม่ได้นะคะก็ต้องยกมอเตอร์ไซค์กันนะคะตรงนี้เพราะว่ามันสูงค่ะแฟนทางบ้าน มันสูงแล้วทีนี้เนาะแต่ตอนนี้เขาก็เอาดินมาลงแล้วค่ะ ก็จะลงได้นะคะทีนี้เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาก็จะนี่ค่ะถมๆแบบนี้ค่ะเขาก็คิดว่าเดี๋ยวจะใช้ไปมันก็นั่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ เดี๋ยวมันก็แบบแข็งโอ้โหแต่ตอนนี้รถวิ่งนะคะโอ้โหควันนี่ขโมงโขงเขงเลยนะคะควันเยอะมากนะคะเดี๋ยวป้าเพชซี่ขอปรึกษากับลุงคริสก่อนนะคะว่าจะเอาดินมาลงกี่รถนะคะเพราะว่า มันต้อง อันนี้ไปนาแม่ใหญ่ค่ะเขาก็เอาดินลงเชื่อมให้นะคะ มันจะได้ไม่เป็นหลุมกระโดดลงไม่ได้ค่ะท้องรถติดแน่อันนี้เขาก็เอาดินมาลงให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องมาเกลี่ยกันเองนะคะ นี่ค่ะสรุปนะคะ
I also ลุงคิด
เราก็เอาดินมาลงค่ะ สองรถค่ะ สองรถแล้วทีนี้เขาเอามาลงเย็นๆค่ะ เพราะว่าเขาไปถมที่อื่นค่ะ ทีมเจ๊ดูอุ้ยรู้สึกจะเป็นดินเหนียวหรือเปล่าวะน่ะ ถ้าเป็นดินเหนียวนะคะ เวลามันโดนฝนโดนอะไรเนี่ยค่ะ มันจะเละค่ะ มันจะแบบว่าเหนียวนะคะ นี่ค่ะ ก็ อุ้ยเหมือนจะเป็นดินเหนียวเยอะค่ะแฟนทางบ้าน เนี่ย น่าจะเป็นดินเหนียวค่ะอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดินทราย ดินทรายมันจะดีค่ะมันจะเป็นดินร่วนดินทรายอะไรแบบเนี้ย เวลาฝนตกมันจะไม่เละตุ้มเป๊ะ แต่อันนี้เหมือนดินเป็นดินเหนียวค่ะ ก็ เมื่อกี้เขาก็เมื่อตอนนี้ค่ะ สายๆบ่ายๆนี่ค่ะ เหมือนเขาเอาอะไรไม่รู้ค่ะ มาปิดร่องค่ะ แฟนทางบ้าน เอาอะไรมาปิดร่องแล้วเขาก็เอาพวกโฟมออกค่ะ ทางผู้รับเหมาเขากับทีมงานเขากลับไปเมื่อกี้ค่ะ กลับไปเมื่อกี้ อันนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกดินสวยค่ะ ตรงนี้เมื่อก่อนนะคะ แบบเวลาเราอยู่บน ไปชายทะเลเราจะเดินเป็นเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกดินโหแต่ที่นี่ค่ะ ที่บ้านป้าเพชรซี่เนี่ยค่ะ เห็นพระอาทิตย์ตกดินทุกวันและเห็นแบบชัดด้วยนะคะ ตกแบบดวงใหญ่มากยิ่งเมื่อวานนี่เบ้อเร่อเลยนะคะ สีสวยเลยเหมือนดอกกุหลาบแดงเลยแต่วันนี้ออกเหลืองๆนะคะ ก็แล้วแต่ละวันเขานะคะ ก็นี่ค่ะก็สรุปเอามาลงแล้วเนาะป้าเพชรซี่ก็เอามาลงแล้วนะคะ สรุป2คันค่ะ แต่กลัวเป็นดินเหนียวแต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราจะมาลงข้างๆนี่ค่ะ ให้มัน slope ค่ะ ให้มัน slope ให้มัน smooth เห็นไหมคะตรงนี้มันจะเป็นร่องค่ะ มันจะเซาะนะคะ อันนี้คือดินเขาไม่เยอะค่ะ ดินไม่เยอะเลยเราก็จะมาทำให้มันแบบว่า ให้มัน smooth มันต้องแบบว่าไม่ให้มีระหว่างปูนแบบนี้ค่ะ เราก็คือจะมาทำให้มันแบบว่าเกลี่ยให้มันดูดีขึ้นนะคะ เป็นร่องแบบนี้ไม่ได้ค่ะ รับรองน้ำเข้า ใต้แน่นอนแล้วก็จะเปิดแน่นอนนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำให้มันดูดีขึ้นนะคะ ดินก็มาเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าจะเป็นดินเหนียวก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราจะลงข้างๆค่ะ แต่ถ้าตรงคนเดินนี้ไม่ได้เลยค่ะ และอีตรงเนี้ยค่ะ ถ้าดินเหลือป้าเพชรซี่ก็จะมาให้มันนั่นนะเพราะว่ามันเป็นแอ่งตรงนี้ คือเรามีประสบการณ์แล้วเรารู้แล้วตรงเนี้ย แต่ก่อนมันเป็นนั่นเนาะ มันเป็นต้นอันเนี้ยค่ะ มันเป็นแอ่ง เนี่ยจะเอามาใส่ตรงนี้ด้วยค่ะ แต่ตรงนี้โอเค มันเป็นเนิน มันจะมีแอ่งตรงนี้นิดนึงก็พอดีแล้วค่ะ ก็พอดีเลย ก็สองคันค่ะ สองคันแฟนทางบ้านก็จะถามว่าคันเท่าไหร่ ก็ถ้าหน้านี้นะคะ หน้าแล้งเนี่ยเขาขายคันละ200นะคะ อันนี้ก็คือ400นะคะ แต่ถ้าหน้าฝนนะคะ คันละ600หรือ700แล้วแต่หน้านี้ดินจะถูกค่ะ ดินจะถูก แต่ถ้าหน้าฝนมาเนี่ยเขาจะหาดินยากค่ะเพราะว่าเขาทำไร่ทำนากัน จะแพงทีเนี้ย350 400 500 600 700ขึ้นไปเรื่อยๆเลยค่ะเขาหาดินยาก อันนี้ก็มะม่วงเรานะคะยายม่องก็ไปทำมะม่วงแผ่นเยอะนะคะ ตรงนี้ก็ตรงเตงอยู่นะคะ วิน่าจะมันจะอมเปรี้ยวค่ะ แฟนทางบ้านมันอมเปรี้ยว พูดแล้วก็เด็ดเลยนะคะอมเปรี้ยว ไม่อยากจะกินสุกค่ะ เริ่มแล้วเนี่ย เริ่มจะออกสุกๆแล้วค่ะไอ้ตรงนี้เห็นไหมคะ แก้มก็ นี่ค่ะ จะเป็นสาวน้อยแก้มนี่ละ นู่นนั่นด้วยค่ะมันจะสุกแล้วค่ะ มันหมดเมษาแล้วทีนี้มะม่วงจะเริ่มสุกกันละ จะหาดิบกินยากแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ป้าเพชซี่ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บายบาย